ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ride Rebels วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถใหม่ ที่น่าตื่นเต้นที่สุดอย่างซูซูกิ จิมนี 2026 จิมนีเป็นรถที่เล็กแต่แกร่งเสมอมา ตัวถังเล็กทรงเหลี่ยมและแข็งแรงเกินขนาดแต่เวอร์ชั่นปี 2026 นี้ซูซูกิได้ยกระดับเสน่ห์ความดิบให้ดูทันสมัยขึ้นแบบจริงจังสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือดีไซน์ของมันยังคงเก็บรูปร่างทรงเหลี่ยมสุดคลาสสิกที่เราทุกคนชอบไว้แต่มีการปรับแต่งให้ดูเฉียบขึ้นสปอร์ตขึ้นกระจังหน้าดูสะอาดตาไฟหน้าเลดดูเพรียวกว่าเดิมและกันชนหน้าก็มีเส้นสายที่ชัดขึ้นเหมือนซูซูกิพาจิมนีไปฟิตเนสแล้วกลับมาพร้อมกล้ามแน่น และดูนี่สิกระจกข้างก็ถูกออกแบบใหม่ด้วยตอนนี้มีขนาดใหญ่ขึ้นดูแข็งแรงขึ้น แถมยังมีกล้องและไฟเลี้ยวในตัวเพื่อเพิ่มความปลอดภัยรายละเอียดเล็กๆแบบนี้แสดงให้เห็นว่าซูซูกิไม่ได้ยึดติดกับอดีตแต่กำลังพาจิมนีเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง มาที่ล้อและยางกันบ้างจิมนี 2026 มาพร้อมยางออฟโรดขนาดใหญ่ขึ้นที่ไม่เพียงแค่ดูเท่แต่ยังช่วยยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมบนเส้นทางขรุขระล้อแม็กดีไซน์ใหม่เข้ากับสไตล์ลุยป่าแบบลงตัวเห็นแล้วแทบอยากขับลุยทางหินหรือฝ่าป่าฝนแบบไม่ต้องกลัวติดหล่ม ส่วนใต้ฝากระโปรงนี่คือการอัปเดตใหญ่ซูซูกิก้าวเข้าสู่ยุคไฮบริด จิมนี 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้ทั้งความประหยัดและแรงบิดที่มากขึ้นเวลาออกลุยเป็นการผสมผสานพลังแบบเก่าและเทคโนโลยีใหม่ที่ลงตัวสุดๆไม่ใช่รถไฟฟ้าเต็มตัวแต่ฉลาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกว่าเดิมแน่นอน ความสามารถออฟโรดก็ไม่ต้องห่วงซูซูกิยังไม่ทิ้งจิตวิญญาณสายลุยเฟรมแชสซีแบบขั้นบันไดยังคงอยู่พร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อ AllGrip Pro ที่ขึ้นชื่อเรื่องการปีนป่ายและแรงดึงมหาศาลระบบเกียร์ low range ยังอยู่ครบและช่วงล่างก็ถูกปรับใหม่ให้นุ่มขึ้นเวลาขับในเมืองไม่แข็งกระด้างเหมือนรุ่นก่อนๆเมื่อเข้าไปในห้องโดยสารจะรู้เลยว่าซูซูกิใส่ใจเสียงตอบรับจากแฟนๆมากขึ้นภายในให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิมมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายวัสดุภายในดูดีขึ้นเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้นั่งสบายในระยะทางไกลและยังมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นอีกด้วยหมายความว่าคุณสามารถเปิดเพลงโปรดได้ชัดเจนขณะขับฝ่าป่าหรือภูเขาได้เลย เรื่องราคายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะสูงขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นปัจจุบันซึ่งก็สมเหตุสมผลเพราะได้เทคโนโลยีไฮบริดและอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามาแต่ซูซูกิ จิมนียังคงจุดเด่นเดิมคือเป็นรถออฟโรดตัวจริงที่ราคาจับต้องได้ เมื่อเทียบกับรุ่นเก่าจิมนี 2026 รู้สึกเหมือนวิวัฒนาการที่ทำได้ถูกทางหัวใจของมันยังคงเดิม ความกล้าไปทุกที่และบุคลิกซุกซนเหมือนเดิม แต่ตอนนี้สะอาดขึ้นฉลาดขึ้นและเข้ากับยุคสมัยมากกว่าเดิมเหมือนเพื่อนร่วมทางคันเดิมที่อัปเกรดเทคโนโลยีใหม่มาแบบครบเซต ดังนั้น ซูซูกิ จิมนี 2026 ไม่ได้เป็นแค่รุ่นปรับโฉมแต่เป็นก้าวสำคัญของหนึ่งในรถออฟโรดขนาดเล็กที่โด่งดังที่สุดในโลกไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยตัวจริงหรือแค่คนที่รักรถมีสไตล์รุ่นนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แน่นอน วันนี้ก็มีแค่นี้ครับทุกคนบอกผมหน่อยในคอมเมนต์ว่า คุณจะเลือกจิมนีไฮบริดรุ่นใหม่ หรือยังชอบรุ่นเบนซินแบบดั้งเดิมมากกว่า อยากรู้ความคิดเห็นจากครอบครัว Ride Rebels ของเราจริงๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ride Rebels และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวข่าว และการทดสอบรถใหม่ๆ ที่กำลังจะมาเจอกันใหม่ คลิปหน้าขอให้เครื่องยนต์ของคุณคำรามและหัวใจของคุณยังคงลุยไปข้างหน้าเสมอ นี่คือ Ride Rebels ลากันไปก่อนครับ